ยาสีฟันสมุนไพร Confidence ของเราออกแบบมาใช้สำหรับ ทู in วัน แปรงฟันแล้วไม่จำเป็นจะต้องใช้น้ำยาบ้วนปากซ้ำอีกเลยค่ะ และเรายังมีโรงงานแลบที่ได้รับมาตรฐาน คิดค้นและพัฒนาส่วนผสมที่มีคุณภาพ ยาสีฟันทั่วไปที่มีในท้องตลาดเราก็มีเหมือนกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากโซเดียม สารสกัดฟลูออไรด์ กรดแอสคอร์บิก คาโมไมล์ แต่จะทำอย่างไรให้เราแตกต่าง เราจึงคิดค้นสารสกัดที่มีคุณภาพให้ดียิ่งขึ้นไปค่ะ แตกต่างด้วยสารสกัดจากธรรมชาติถึง สิบห้า ชนิดที่มีอยู่ในยาสีฟันสมุนไพร Confidence ของเราค่ะ และยังช่วยแก้ปัญหาในช่องปาก ไม่ว่าจะเป็นฟันเหลือง ฟันผุ เหงือกอักเสบ หรือแม้กระทั่งกลิ่นปากที่ทำให้คุณสูญเสียความมั่นใจด้วยค่ะ สารสกัดเด่นๆที่มีในยาสีฟัน Confidence แตกต่างจากยาสีฟันทั่วไป เราคิดค้นแบบสูตรพรีเมียม ไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากลูกพลับญี่ปุ่น จะช่วยดักจับและทำลายพันธะของกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ สารสกัดจากต้นพามจะช่วยยับยั้งแบคทีเรียในช่องปาก สารสกัดจากชาเขียวช่วยยับยั้งแบคทีเรีย และไม่ทำลายสมดุลในช่องปาก ผงถ่านจากต้นไผ่ช่วยดูดซับกลิ่นและดูดซับสิ่งสกปรกในช่องปาก สารสกัดจากว่านหางจระเข้ช่วยเสริมสร้างคอลลาเจน บรรเทาอาการเหงือกล้น สารสกัดจากใบฝรั่งช่วยยับยั้งแบคทีเรียและลดปัญหากลิ่นปาก สารสกัดจากต้นบีทลดอาการระคายเคือง และยังช่วยลดสภาวะปากแห้งที่ส่งผลให้เกิดโรคในช่องปาก ยาสีฟันสมุนไพร Confidence บีบใช้เพียงนิดเดียว ใช้น้อยแต่ฟองเยอะ แปรงฟันเพียงหนึ่งนาที ก็ทำให้ปากของเราสะอาดลึกจนถึงซอกฟัน เรียกได้ว่ายาสีฟันเพียงหลอดเดียวคุ้มมากๆเลยค่ะ ใช้ได้นานถึง สาม เดือน ยาสีฟันสมุนไพร Confidence ยาสีฟันที่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำ